สภาพมันเกิดแต่กับเราจริงๆนะอะไรแบบนี้นะ
ยินดีต้อนรับสู่มหานครฉงชิ่งค่ะ เมืองที่ทั้งเมืองเป็นไซเบอร์พังก์แบบไม่มีใครเทียบได้ ทันสมัยสวยทุกตารางเมตร ช้อปปิ้ง อาหารอร่อย คาเฟ่ฉ่ำ อุทยานระดับ 5A ตกหลุมรักเมืองนี้แบบสุดหัวใจแม้จะมีนาทีหนีตายก็ตามค่ะ
มีคนตดในลิฟต์อ่ะ มีคนตด
พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ฉงชิ่ง
Morning ค่ะทุกคนตอนนี้อยู่อู่หลงค่ะเตรียมเข้าอุทยานหลุมฟ้าสามสะพานสวรรค์ เมื่อกี้นั่งรถไฟมาจากฉงชิ่งเป็นรถไฟแบบธรรมดาดูของคนอื่นมามันปกตินะแต่ว่ามันเป็นที่นั่งแบบหันหน้าเข้าหากันนะแล้วก็คนเยอะมากแล้วก็คนตรงกันข้ามกับบ้านน้ำตาลอ่ะ อูเลอุเลอุลังมากเขาขากถุยทั้งทางแล้วเขาก็ไอแล้วเขาก็จามแล้วเขาก็ยกเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้มาถึงแล้วค่ะพอลงรถไฟมาแล้วอ่ะก็เดินมาตามทางเลยค่ะแล้วก็ลงบันไดเลื่อนมาจะมีป้ายว่าขวามือบัสซ้ายมือแท็กซี่พอลงมาเขาก็จะเรียกเราขึ้นรถบัสเลย10หยวนถ้า10หยวนก็คือถูกค่ะก็ถามเพราะว่าเขาจะมาเทียนเชิงซันเฉียวใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ใช่ก็โอเคขึ้นรถมาได้เลยพอมาถึงแล้วเนี่ยน้ำตาลซื้อตั๋วไว้แล้วผ่าน trip.com น้ำตาลก็เลยออกมากินข้าวข้างหน้าก่อนหน้าพีระมิดเขาจะมีร้านอาหารอยู่เต็มเลยแล้วก็กินข้าวเสร็จค่ะแล้วค่อยเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถเข้าไปอุทยานด้วยกันเดี๋ยววันนี้ไปดูอุทยานหลุมฟ้า เมื่อวานก่อนมาเขาบอกว่าวันนี้พยากรณ์อากาศประมาณ22องศาเราก็ว่าโอเคไม่หนาวสบายๆก็เลยใส่มาอย่างนี้ สภาพ มาถึง15องศา ลมอีกหนาวมาก มันเกิดแต่กับเราจริงๆนะอะไรแบบนี้นะ จะบ้าไปแต่ไม่เป็นไรเราก็ยังเที่ยวกันได้อยู่เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวก็ร้อนเอง <laughs> เข้าไปกันค่ะ กำลังจะเข้าไป ขึ้นรถเพื่อที่จะเข้าไปอุทยานละตอนนี้อยู่ในตึกพีระมิดแล้วค่ะไป
หลังจากที่เข้ามาในตึกแล้วค่ะ เดินลงบันไดเลื่อนลงมาได้เลย เห็นรถบัสขึ้นได้เลยค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไปของอุทยานค่ะ เขาจะส่งเราถึงหน้าทางเข้าเลย พอถึงทางเข้าเราใช้พาสปอร์ตสแกนเข้าอุทยานได้เลยค่ะ เพราะว่าซื้อตั๋วมาแล้วผ่าน trip.com ความสวยงามของที่นี่ค่ะ ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติขององค์กรยูเนสโกในปี 2007 เป็นภูเขาหินปูนค่ะที่เกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกทำให้เกิดหลุมลึกกว่า 500 เมตร ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่ออุทยานหลุมฟ้าค่ะ และที่นี่ค่ะยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 5A ของจีน สำหรับเราจะรอดจะร่วงมาดูกันค่ะ
ทุกคน ถ้าถามว่าวันนี้คนเยอะแค่ไหน ดู ยังไงสบายกี่โมง สนุกกี่โมงเหรอ สวยกี่โมงอะ ยังไง แล้วนี่คือรถติดมากรถติดมากคือยังไงเราต้องยังไงเราต้องเบียดเข้าไปไหมหรือว่าเราต้องรอเขาเคลียร์ตัวเองหรือยังไง โอ้ทุกคนดู ถึงแล้วจ้าที่นี่คือ ประเทศจีน เหมือนผ่านสงครามมาทุกคน ตอนนี้อยู่หน้าลิฟต์แล้ว เมื่อกี้ที่ผ่านมาคนเยอะมากเบียดมาก คือตอนนี้บรรยากาศทุกอย่างสถานที่เขาสวยดูดีแหละเป็นธรรมชาติเนาะแต่ว่าด้วยบรรยากาศทั้งหมดระหว่างที่เดินมานะเบียดดัน ยัดเยียดแซงแบบสุดๆเหมือนเมื่อกี้ได้ผ่านการ สงครามโลกมาเรียบร้อยแล้วนะคะบงตรงตรงมาก ตอนนี้คะแนนติดลบไว้ก่อน ตอนนี้กำลังจะขึ้นลิฟต์ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน ไป นี่ทุกคน โอ้โห ขึ้นลิฟต์มาก็เบียดต่อ เบียด เบียดโอ้ย
พี่กัง
อ่ะ เดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน
ทุกนาทีเราต้องมีสติค่ะทุกคนค่ะ นาทีชีวิตเกิดขึ้นแล้วค่ะ อย่ากระพริบตานะคะทุกคน
ลิฟต์มันโค้งเหรอ
旋转的
ลิฟต์หมุนอ่ะ
หมุนด้วย
อ๋อ ลิฟต์หมุนด้วย
所有人都看
หมุนเพื่อ อะไรเอ่ย เพื่อให้เราทุกคนได้เห็นกันเหรอ อ๋อ หมุนเพื่ออะไรวะ
所有人
อ๋อ เพื่อให้ทางออกอยู่ฝั่งนู้น แม่แม่ข้างหลังแม่ อ๋อ ลิฟต์หมุน หมุนเพื่อให้ทางออกมันมาอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้ทางออกอยู่ข้างหลังนะ
เนี่ยลงเตี้ยมอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ข้างในนู่น
อ่ะ เบียดกันเองแล้วตอนนี้ <laughs> จะลาแบทุกคน แต่ลิฟต์ลงมาแล้วค่ะ ได้ลงลิฟต์แล้วค่ะ ได้ลงลิฟต์แล้วค่ะ
ลงเตียมแล้ว
ลงไปข้างล่างคนคงพอกระจายตัวกันบ้างคงไม่เบียดมาข้างล่างหรอกมั้ง
เสียวขนาดนี้เนี่ย
โอเค ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย
เออ
อุ้ยมีคนตดด้วยอ่ะ <laughs> มีคนตดทุกคนทุกคนมีคนตดไปไปไปอ้าวโอ้ยมีคนตดเว้ยมีคนตดแล้ววิ่ง เอ้ยมีคนตดในลิฟต์อ่ะมีคนตดในลิฟต์อ่ะ มีคนตดในลิฟต์โอ๊ย อะไรวะเนี่ย คะแนน-100เลยอ่ะคืออันเนี้ยอะ ลิฟต์สูงมากลงมาจากข้างบน แล้วก็ลิฟต์อ่ะมีคนตดในลิฟต์อ่ะไม่ได้ปะวะปีนี้ปีชงปะวะหรือไง เออ
ไม่เข้าละ
อันนี้คือลิฟต์ ที่ลงมาเมื่อกี้ ทำไงดีอ่ะ หมดความประทับใจตั้งแต่แรกพบเลยอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันละกัน แต่ใครอยากมาก็มานะ แต่อย่าแบบว่าอย่ามาวันอาทิตย์ก็ละกัน เพราะว่าอาจจะเจอคนเยอะแบบนี้ แล้วก็ หวังว่าบรรยากาศข้างในจะทำให้เรา ประทับใจขึ้น และ ต้องการยาดมตาโป๊ยเซียน ดับกลิ่นตดเมื่อกี้มาก ไม่ไหวจริงว่ะ นี่ ลิฟต์ที่เราลงมาเมื่อกี้ เร็วมากนะ แล้วลิฟต์มันหมุนด้วย เพราะว่าตอนแรกทางเข้าต้องอยู่ฝั่งข้างในไง แล้วก็ค่อยๆหมุนเพื่อให้ทางออกมันอยู่ฝั่งข้างนอก แล้วก็นี่วันนี้แดดออก โอเค นี่เห็นปะ ก็จะมีแก๊งธงทั้งหลายที่เป็นทัวร์ ก็จะคนเยอะนิดนึงจะมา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 ไปโซไปข้างในกัน นี่ เมื่อกี้เรามาจากตรงนู้นเห็นปะข้างบนนั้นอะ เราก็เดินวนมา แต่ลึกมากจริงนะหลุมฟ้าจริงๆนะ คือ เดินไกลด้วยก็เหมือนเราได้เดินป่าชิวๆวันนี้อากาศไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนมากประมาณ22 องศา
นอกจากเรื่องตดแล้วที่นี่สวยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าที่นี่ค่ะยังเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์จีนชื่อดังค่ะ อย่างเช่น Cross of Golden Flower และอีกเรื่องหนึ่งคือบอกเลยว่าดังระดับโลกค่ะ Transformer Season 4 ค่ะทุกคนปี 2014 ค่ะ ใครเคยดูยกมือขึ้นเลย
นี่ไงทุกคนได้ดูในหนังจีนโบราณปะเวลาเขาเดินทางอ่ะเดินข้ามมณฑลเดินทางข้ามเมืองมาก่อนอ่ะ เขาก็จะเดินตามเส้นทางธรรมชาติข้างล่างเนี่ยแหละ ระหว่างเมืองหนึ่งไปเมืองหนึ่งเขาก็พระเอกก็จะขี่ม้ากุ๊บกับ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 เนี่ยนางเอกนั่งอยู่ใน รถม้า นางเอกปวดขาตอนนี้จะแย่ละ ทุกคนค่ะแล้วนั่นคือทางที่เราเดินมาเราลงลิฟต์ตรงนั้นมานั่นคือลิฟต์ที่มีตดแล้วก็เดิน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 ลงมาและนี่คือคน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 ใช่แล้วค่ะและนี่คือสิ่งที่เราเจอ คนอื่นเราไม่เห็นเจอเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็โอเคแล้วก็อันนี้คือเส้นทางการเดินทางของคนสมัยก่อนค่ะไม่ว่าจะเป็น แม่ทัพนะที่เป็นพระเอกแล้วเราเป็นนางเอกไง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นราษฎรขบวนพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยใครเดิน ราษฎรเขาก็จะเดินใช่ไหมทางเท้าเขาจะเดินใครรวยหน่อยก็จะมีเกี้ยวที่มีรถม้า ขบวนทหารเขาก็จะแบบ มาเป็นขบวนมีตำแหน่งหน่อยก็ได้ขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเส้นทางเนี้ยแหละแล้วเดี๋ยวข้างหน้าค่ะก็จะมีโรงเตี๊ยมโบราณที่มีอายุหลายพันปี ของจริงเลยนะอยู่กลางหุบเขาค่ะเป็นเมื่อก่อนนะเวลาเขาเดินทางข้ามเมืองอ่ะ เวลาดึกๆหรือว่ากลางคืนมันอันตราย เพราะว่าโจรภูเขาอ่ะเยอะเขาก็จะโดนปล้นโดนจี้กันได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีโรงเตี๊ยมอยู่แต่ละจุด เพื่อให้คนสมัยก่อนอ่ะเวลาเดินทางอ่ะตอนคืนก็ได้หยุดพัก เพราะว่าจะได้ ปลอดภัยไปด้วยอ่ะ ไปดูกันค่ะเขามีเกี้ยวให้นั่งด้วยนะ แต่มันเป็นทางชันมากอ่ะ ถ้านั่งเกี้ยวแล้วเขาทำเราตกทำไงอ่ะช่วงนี้ยิ่งน้ำหนักตัวขึ้นด้วยอ่ะ อยู่จีนมา17 วันอ่ะ แล้วถ้าทำเขาตกทำเราตกอ่ะ น้ำหนักตัวเราก็ไม่น้อยอ่ะเออ จะบ้าจะบ้า ไปดูกันต่อมาแล้วทุกคน นี่ เห็นบ้าหลุมแรกสะพานแรกมาแล้วโอ้มันก็ Amazing นะ ก็ดูเป็นหลุมฟ้าเห็นไหมแล้วก็ข้างบนก็เปรียบเสมือนสะพาน เปรียบเสมือนสะพาน นี่เกิดจากการทรุดตัวของพื้นโลก เกิดการทรุดตัวของพื้นโลก คนก็ เก่งมากที่ลงมาทำข้างล่างได้แบบนี้สวยนะ คนยืนถ่ายรูปกันเต็มเลย ซึ่งแน่นอนเราก็จะถ่ายเหมือนกัน ทุกคนตรงนี้อ่ะเป็นหลุมแรกใช่ไหม แล้วก็คนเขาก็ชูนิ้วโป้งกันใหญ่เลยเขาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ เก่งมากเนี่ยเหรอ ใช่แล้ว เยี่ยมเนี่ยเหมือนกันเยี่ยมเนี่ยอ่ะเขาทำเราก็ทำในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลยจบๆไปกันโอ้สวยนะสวยนะแต่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งความมหัศจรรย์ ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ Amazing เข้ามาข้างในคนก็กระจายตัวเรื่อยๆแหละไม่ได้แออัดมากขนาดนั้น โอ้ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเรายิ่งสวยอ่ะ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเรายิ่งสวยอ่ะแสงมันรอดผ่านเข้ามา แต่ที่นี่คนแม้คนเขาจะชูนิ้วโป้งกันหมดเลยเห็นปะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมือนคนทำรูปส่งนิ้วโป้ง ถึงโรงเตี๊ยมแล้ว อ๋อถึงโรงเตี๊ยมแล้วเอ๊ะโรงเตี๊ยมเราไม่ต้องเดินลงมาเหรอวะ ถึงเลยเหรอ เราถึงโรงเตี๊ยมแล้วถึงโรงเตี๊ยมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนกัน เพื่อที่ เดี๋ยวจะได้วิวโรงเตี๊ยมแบบจาก Bird Eye View คนแบบลุมถ่ายรูปกันเต็มเลยอะน้ำตาลกำลังตามหาสมาชิกครอบครัวว่าหายไปไหนกันหมด ฮะ เราไม่หลงใช่ไหม หรือว่าใช่ น่าจะไม่ใช่ ทุลักทุเลมากเลยอ่ะวันนี้อ่ะ นี่โรงเตี๊ยมอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนต้องเดินย้อนกลับไป แล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงมุมนั้น เพื่อที่จะนั่นแหละ ได้วิวสวยๆมาฝากทุกคน น้ำตาลจะสู้ต้องสู้ถึงจะชนะทุกคน สวยมากนะ โรงเตี๊ยม มีห้องว่างไหมน้อง ขอเหล้าสักสองจอก สวยมากคน ตรงนี้ต้องเดินขึ้นมานะ เราจะมีอาการแบบนี้ เสียงจะเซ็กซี่มากๆ เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆแล้วเดี๋ยวลงไปดูโรงเตี๊ยมข้างล่างค่ะ
แล้วโรงเตี๊ยมแห่งนี้ค่ะ เป็นจุดที่พักค้างคืนค่ะ ของคนที่เดินทางข้ามเมืองในสมัยราชวงศ์ถัง จากมณฑลเสฉวนไปมณฑลเหอหนานค่ะ แล้วมาบูมมากๆเลยค่ะ ในช่วงที่เรื่อง Cross of Golden Flower ใช้โรงเตี๊ยมแห่งนี้เป็น location ในการถ่ายทำ เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดนี้ค่ะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตมากๆของฉงชิ่ง ใครมาฉงชิ่งก็ต้องมาที่นี่ค่ะ แต่จะมาเช็คอินนอนจริงไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะทางการจีนได้อนุรักษ์ให้รูปทรงคล้ายคลึงเดิมมากที่สุด เพื่อให้เราได้ซึมซับถึงบรรยากาศและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม ตอนนี้ด้านในค่ะถูกปรับเปลี่ยนเป็นร้านชากาแฟร้านเช่าชุดร้านขายของฝาก
นี่สวยมากเลยเขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้อ่ะเป็นต้นไม้ปลอมนะ ได้รับการออกแบบมาให้มันเข้ากับองศาของ เทียนหลงบริดจ์อย่างดี ที่นี่ก็จะมีให้เช่าชุดโบราณอ่ะถ่ายรูปได้ มานั่งพักที่ร้านน้ำชาในโรงเตี๊ยมค่ะทุกคน สั่งเป็น กาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำลูกแพรอีกแก้วหนึ่งก็มีลูกแพรให้ดู นี่มีลูกแพรให้ทั้งลูกเลย แล้วก็จะมีพุทราค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดหิมะ เหนื่อยมากเลยอ่ะ ก็ว้าวนะ คนเยอะแหละ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปตามทาง หลังจากนั่งพักเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวก็จะออก แล้วก็จะกลับเข้าเมืองละ เดี๋ยวไปดูวิวต่อจากนี้กันค่ะ หลังโรงเตี๊ยมโบราณก็จะเป็นน้ำตก นี่แล้วก็จะมีร้านชา ให้นั่งจิบได้หลังจากเดินมา หลายพันลี้ ตู้กดน้ำก็มีนะข้างนอก แล้วก็มีร้านของฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่เขา renovate ใหม่ตลอด เพราะฉะนั้นสภาพก็คือ ใหม่เอี่ยมเป๊ะ แต่ให้เราได้สัมผัสถึงบรรยากาศโรงเตี๊ยมโบราณ นี่ก็ดีมาก feel ดี feel ดีคนถึงแล้วค่ะ Transformer ไปดู นี่ ว้าว อันนั้นเราเจอแล้วอ่ะเจอตัวจริงแล้วอ่ะว้าว เท่มากเท่มากเท่มากถ่ายรูปหน่อยนะ ว้าว นี่ เดี๋ยวเดินไปอีกที่หนึ่งอีกหลุมหนึ่งอีกสะพานหนึ่งเหมือนว่าตรงนี้เขาจะทำเป็นเหมือนว่าทำเป็นดาบทำเป็นรูปดาบเราต้องไปหามุมที่ ว่ามุมไหนจะดาบ เหมือนมากระทัวร์ เดินตามวันนี้ทัวร์เยอะมาก แล้วนี่ ไอ้เจ้าจมูกยาว ที่เธอหันเท้าหาฉัน เป็นคนนะทุกคน ไม่ใช่ลิง แต่ทำไมเขาทำหน้าอย่างนั้นอะหรือว่าเป็นลิง แต่เท้าเป็นคน เท้าลิงเป็นแบบไหนอะ
ลิงลิง
นี่เลย ลงเตรียมมานิดนึง ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเป็นแมนเมดนะ ไปเดินกันต่อ <laughs> เหมือนมากับทัวร์ ตามวันนี้ทัวร์เยอะมาก
สะพานหลุมฟ้าของที่นี่ค่ะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการยุบตัวของเปลือกโลก มีทั้งหมดหลักๆ 3 สะพานด้วยกันค่ะ มีสะพานเทียนหลง สะพานชิงหลง และสะพานเฮยหลงค่ะ
พอดูเมื่อกี้กางร่ม ใส่เสื้อกันฝนกันใหญ่เลยกางร่มกันใหญ่นึกว่าฝนตก ที่ไหนได้เดินผ่านน้ำตก ข้างบนมันเป็นน้ำภูเขามันเป็นน้ำตก เราก็อู้ฝนตกฝนตกฝนตกที่ไหนได้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ แดดจ้าจังเลยอันนี้อีกหลุมหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้หลุมมังกรดำหลุมนี้ใหญ่มาก หลุมมังกรดำเฮยหลงเฉียว เฮยหลงบริดจ์นี่ สวยนะ ตรงนี้เมื่อกี้เหมือนนึกว่าฝนตก ไม่ใช่ มันเป็นน้ำมาจากข้างบนภูเขา นี่ความจริงที่เนี่ยเขาจะเปรียบเสมือนแต่ละหลุมเป็นมังกร แต่ละตัว ตัวนี้เป็นหลุมมังกรดำน้ำตาลคิดว่าเป็นเพราะว่า ดูดิ เงาที่มันส่องมาเป็นสีดำอ่ะ ด้วยเป็นเงาเงาสะท้อนของร่องภูเขาอ่ะทุกคน ก็เลยทำให้เป็นหลุมมังกรดำเดี๋ยวไปดูข้างในกัน อุ้ยดำจริง อู้หูใหญ่มาก ตรงนี้ใหญ่มาก นี่คือข้างในของหลุมมังกรดำค่ะทุกคน ดำจริง ๆ นะ ดำแบบ รู้เลยว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเฮยหลงบริดจ์นะคะ เฮยแปลว่าสีดำ หลงแปลว่ามังกร เฮยหลงบริดจ์นี่โอ้สวยสวยสวย แล้วก็จะมีรูอ่ะ รูน้ำตกลงมา เพราะว่าเหมือนข้างบนน่าจะเป็นร่องแล้วก็น้ำตกลงมา ก็เลยได้ภาพสวยไปอีกแบบ ว้าว หลุมนี้สวยที่สุดเลยทุกคน เหมือนไหมทุกคน เหมือนมังกรไหม เหมือนเคยหลงไหมคะ เหมือนมังกรดำเปล่า นี่ อ๋อ เหมือนกอริลลา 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 ยังไงมาดูนะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่เห็นตาไหม แล้วก็มีจมูก แล้วก็มีปาก หินกอริลลา หน้าดูสิ คือมันเป็นแผ่นดินที่มันยุบตัวลงมา เพราะนั้นมันไม่ใช่ถ้ำมันยังมีแสง มันยังมีช่องรอดผ่านไง ดูดิ มันก็เลยสวยอะแล้วข้างๆก็น้ำไหลตลอด โอ้ ก็ว้าวอยู่นะ แต่ว่าก็คนละบรรยากาศกับจิ๋วจ้ายโกเลย จิ๋วจ้ายโกจะเป็นสไตล์เหมือนเราขึ้นสวรรค์ แต่ที่นี่จะเป็นความ Amazing ภาพที่ธรรมชาติสร้างแบบ อย่างนี้เลยทุกคนคนละแบบสวยคนละแบบ
และที่นี่ค่ะเขาจะเอาเรือมาวางค่ะ ให้ดูเป็นแบบ feel สมัยโบราณ แต่คนอื่นค่ะทุกคนค่ะเขาได้วิวน้ำใสหมดเลย มันเกิดแต่กับฉัน วันนี้น้ำขุ่นจ้ะแม่
น่าจะถึงทางออกแล้วทุกคน รู้สึกดีใจยังไงก็ไม่รู้ว่า มีห้องน้ำที่คิวยาวทะลุ แล้วก็
แอบกระซิบนิดนึงค่ะ ที่นี่จะเป็นการเดินแบบ one way นะคะ หลังจากเข้ามาแล้วจะต้องเดินให้สุดจนถึงทางออกค่ะ จะไม่มีทางลัดทางด่วนใดๆ ถ้าเหนื่อยก็ต้องอดทนให้ถึงทางออกค่ะทุกคน
มากเลยอ่ะวันนี้ เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันข้างนอกนะ ทุกคนค่ะ น้ำตาลถ่ายปิด โรงเตี๊ยมโบราณอุทยานหลุมฟ้าสามสะพานสวรรค์ที่นี่เลยละกันนะเทียนเชิงซันเฉียวนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับน้ำตาลนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไงคนก็เลยเยอะมากๆ ถ้าใครจะมาก็เลี่ยงเสาร์อาทิตย์ไปเลยละกัน คือน้ำตาลมาพร้อมกับคณะทัวร์อากงอาม่าที่เป็น feel แบบว่ามาเที่ยวทุกภูมิภาคที่เขาพามาเที่ยวพร้อมอย่างพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ มันเลยทำให้คนเยอะมากๆ แล้วทุกคนเดินตามธงเป็นหมู่คณะแบบติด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 มันก็เลยคนเยอะมากคือเยอะมากขนาดที่น้ำตาลไม่ได้ถ่ายรูปกับบับเบิลบีอ่ะนี่ก็คือเสียใจแล้วหนึ่ง คือตั้งแต่ตอนแบบรถไฟขามาแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ดวงว่าเราจะได้แบบนั่งตรงกันข้ามกับใคร รถไฟก็คือน้ำตาลนั่งรอบ8 โมง8 โมงกว่า32อะค่ะ จะเป็นรถไฟที่ไม่ใช่ first class เพราะเราอะจองไม่ทัน first class เลย เพราะฉะนั้นแล้วอะรถไฟจะค่อนข้างมีความเหม็นกลิ่นบุหรี่เรา ถ้าใครแบบไม่โอเคกับกลิ่นบุหรี่นะเราเลี่ยงได้เลย หรือว่าพยายามที่จะจอง first class ให้ทัน แต่ถ้าไม่ทันใส่แมสหรือไม่ก็ไปรถบัสก็ได้ ส่วนพอไปถึงนะคนมันเยอะมากๆพอเราไปถึงนะเราต้องนั่งรถบัส ไปที่ตรง tourist center ที่เป็นรูปพีระมิดก่อน ตรงนั้น แล้วหลังจากตรงนั้นอ่ะข้างในพีระมิดไม่มีข้าวขาย เราต้องเดินออกมากินข้างนอก ซึ่งก็อยู่ข้างหน้านั่นแหละไม่ไกล แล้วเราก็จากพีระมิดเรานั่งรถต่อเป็นรถของอุทยานเลย ไปที่หน้าทางเข้าอุทยานที่มีบับเบิลบีที่น้ำตาลไม่ได้ถ่ายรูป เพราะว่าอากงอาม่ายืนถ่ายรูปกันอย่างพร้อมเพรียง แล้วคนมันเยอะมาก แล้วเราต้องแบบเข้าแถวอะคือแถวมันยาวมากแล้วแบบอย่าเรียกว่าแถว เรียกว่าหมู่คณะในการอโลเฮเฮเข้าไป แล้วคือคนเยอะมากๆลิฟต์บนนี้น้ำตาลรอนานมาก
แล้วแจ็คพอต
รอเป็นหมู่คณะรอแบบว่าอะไรคือแถวรอแบบ เรียกได้ว่าแถวในลักษณะวงกลมก็แล้วกัน แล้วคือแจ็คพอตของน้ำตาลก็คือตอนลงลิฟต์ลิฟต์ก็คือจากข้างบนลงมาข้างล่างที่หลุมฟ้า ค่อนข้างที่จะ ยาวพอสมควรและมีคนตด ตดในลิฟต์ คนตดในลิฟต์ อะไรวะอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันเกิดแต่กับฉัน
วิวเสียตั้งแต่แรก
มันค่อนข้างที่จะคะแนนติดลบกับการที่คนตดในลิฟต์แล้วมาว่าก็บ่ได้ แต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ความผิดของอุทยาน มันก็คือการกลั้นตด มันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ไม่ควรจะตดในลิฟต์ <laughs> แล้วเสร็จแล้วเราก็โอเค บรรยากาศทุกอย่างดีนะ ถ้าพูดแง่รวมในอะไรก็ตามที่ไม่ได้เจอประสบการณ์แบบเรา ซึ่งคนอื่น happy มีความสุขดี
วิวสวยเต็ม10
วิวสวย ธรรมชาติแปลกตา แล้วก็น้ำตาลชอบมากคือโรงเตี๊ยมโบราณ แล้วที่ชอบกว่านั้นก็คือมันเห็นเส้นทางของที่ เป็นร่องเขาอะแบบในซีรีส์โบราณที่เขาเดินทางข้ามเมืองกันอะที่ ขบวนพ่อค้า ขบวนพระเอกที่เป็นแม่ทัพหรือว่าขบวนที่ ลูกพ่อขุนมูลนายเช่นเราเป็นต้นเราเป็นนางเอกไงแกเราเป็นนางเอกเสมอใช่ ก็คือแบบเราจะนั่งอยู่ในรถเกี้ยวแล้วเขาจะเดินมากับรถม้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันสวยมันค่อนข้างที่จะ มันเป็นของจริงด้วย แล้วมันก็รู้สึกว่ามันประทับใจในจุดนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบเดินเยอะอะ มันเดินเยอะมาก มันเดินไกลมาก น่าจะแตะ4-5 กิโลได้อะคือน้ำตาลเดินทั้งปีรวมกันไม่เท่าวันนี้วันเดียว มันเดินไกลมาก คือมันก็ต้อง นิดนึงเพราะว่ามันต้องแลก เพราะว่ามันสวย โอเค ทุกอย่างดีแต่ในอุทยานไม่มีอาหารและอะไรขายเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพกไปเองได้แนะนำให้พกไป น้ำตาลไปซื้อร้านน้ำชาในโรงเตี๊ยมนะคะก็จะมีเป็นกาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มเขาจะเป็นแบบ น้ำแตงกวา น้ำมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ได้เป็นน้ำลูกแพรซึ่งมันไม่ได้มันเหมือนมันเป็น feel ขนมหวานมากกว่า โอเค แล้วก็ไม่ได้มีอะไร และขากลับ ถ้าใครคือเราเดินลง คือเราอะลงมาอยู่ที่หลุมข้างล่างใช่ไหมขากลับถ้าใคร นั่งรถกอล์ฟก็เสียคนละ 15 หยวน เราจะได้รถกอล์ฟของแถมรถไฟเหาะตีลังกาว้าว มากมากมันค่อนข้างที่จะเขาทำรอบเขาเล่นทำรอบเพราะคนเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ขึ้นรถกอล์ฟเราก็เดิน แต่มันไกลมากแล้วมันชันมากมันเหนื่อยมากหน้าขาก็คือสั่นแน่นอน เพราะฉะนั้น 15 หยวนจ่ายไปเถอะไม่เป็นไรมันแป๊บเดียวมันสะดวกสบาย
ได้เล่น
มันก็ได้ เล่นรถไฟเหาะตีลังกาด้วยก็เกาะดีๆก็แล้วกัน แล้วก็โอเคทุกอย่างก็ขากลับแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือจากหน้าอุทยานขึ้นรถของอุทยานมาที่พีระมิด แล้วก็นั่งรถจากพีระมิดมาที่สถานีรถไฟฟ้าสถานีรถไฟ ทั้งหมด 10 หยวนต่อคน และเราก็จะถึงอย่างปลอดภัยเหมือนเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมากินข้าวที่เหาชื่อสตรีทอยู่ตรง ใกล้ๆเจียฟังเป่ยเหาชื่อสตรีทนะน้ำตาลนอนโฮมอินพลัสไง เพราะฉะนั้นมันก็ใกล้โรงแรมมาก เราจะมารีวิวอะไรที่มันชื่นฉ่ำใจก็แล้วกันนะคะ ของดีฉงชิ่ง คนนี้นะคะ คนนี้สีขาวนะคะ คนนี้จะมีความเป็น Weizen มีความเป็นแบบ white beer เป็น wheat คิดง่ายๆจะ feel Hoegaarden White อะน้องเขาก็กินง่าย โอเคดี ส่วนน้องคนนี้นะคะจะเป็น pure draft เผื่อวันนี้ใครไม่ได้อะไรจากเราก็จะได้ตรงนี้ไป pure draft ของคนนี้ฉงชิ่งแล้วคนนี้อร่อยพีทขายดีดูแล้วทุกโต๊ะชอบ น้องคนนี้จะมีความเป็น draft มีความเป็นเบียร์สด กินง่าย เป็นต้นนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมีประโยชน์อะไร คิดว่าตอนหลังที่เรารีวิวน้องเบียร์ฉงชิ่งมีประโยชน์มากมาก
ต้องขออภัยที่อาจจะสั่นนิดนึง
วันนี้จริง ๆ วันนี้น้ำตาลต้องขอโทษด้วยที่คลิปสั่นมาก เพราะว่านอกจากเราจะเดินแล้ว เราก็คือเบียดแล้วก็คือชนแล้วคือกระแทกแล้วตั้ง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 อย่างนี้คือคนค่อนข้างเยอะแล้วก็เราต้องทำเวลา เพราะว่าคนเยอะถ้าเราไม่ทำเวลา เราจะ ไม่ทัน เพราะว่าเรามีเวลาในการขึ้นรถไฟกับฉงชิ่งด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ขออภัยคลิปสั่นนิดนึง ถ่ายไปรีบไปวิ่งไปเบียดไปสู้ชีวิตมาก โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำตาลจะพาทุกคนไป ช้อปปิ้งดีกว่า
แล้วก็ไปวัด
เออไปวัดดีกว่าเนาะแล้วแบบว่าขอพรนิดนึงเพราะวันนี้รู้สึกว่าวิบากแล้วก็ <laughs> วิบากมากเลย เกิดแต่กับเราคนอื่นเขามีความสุขนะเขาราบรื่นทุกอย่างดีมีความสุข ยกเว้นเรานะฮะ เดี๋ยวก็ตดในลิฟต์มันก็พังแล้วตดในลิฟต์แล้วป่ะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้น้ำตาลจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งแหล่งช้อปปิ้งที่ฉงชิ่ง แหล่งนี้ดี แล้วก็จะไปวัดเป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ชิง แน่นอนอยู่แล้ว เพราะเราเป็นแม่นางสี่แม่นางแปดนะคะ เราเป็นภรรยาองค์ชาย13นะ <laughs> องค์ชายอะไรวะ องค์ชาย14 13ใช่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่แบบว่าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย happy ดีๆ วันนี้ไปแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันจ้า